สวัสดีค่ะ นัตตี้ชวนเมาส์วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องการขอสัญชาติเบลเยียม เรื่องของเรื่องเลยอ่ะก็คือเมื่อวานเนี้ยนัดออกไปเจอเพื่อนๆคนไทย แล้วพอดีว่าเขาอ่ะมี plan ที่จะขอสัญชาติเบลเยียมเนาะ แล้วเขาก็เลยมาถามนัด เพราะว่านัดเองก็เพิ่งได้สัญชาติเบลเยียมมาเมื่อปลายปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมันก็ยังแบบ ยังค่อนข้างใหม่อยู่เพิ่งปีเดียวเอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมาถาม นัดก็เลยเออ มาอัดคลิปเอาไว้ให้คนคนไทยที่อยู่เบลเยียมเนี่ย เผื่อในอนาคตจะมีคนมาขอสัญชาติเบลเยียมจะได้เป็นเหมือนเหมือนเป็นแนวทางเนาะ หรือว่าเผื่อคนไทยที่อยู่ไทยนั่นแหละ แต่อยากรู้ว่า เออ เวลาคนไทยเขามาอยู่ต่างประเทศแล้วอ่ะ เขาอยากได้สัญชาติ เขาขอสัญชาติอ่ะ มันยุ่งยากไหม มันต้องมีขั้นตอนมีอะไรยังไงบ้าง ก็เผื่อดูไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยวันนี้จะมาแชร์กัน ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรง ของนัดเอง นะคะ แล้วสำหรับคนอื่นๆอ่ะ เขาก็อาจจะมีประสบการณ์อะไรแตกต่างกันไป ก็ ฟัง ฟังไว้ดูไว้เป็นแนวทางแค่นั้นนะคะ เอาล่ะ เราก็มาเริ่มกันเลย เอิ่ม ก็คือว่าก่อนอื่นก็คือเงื่อนไขในการที่เราจะขอสัญชาติเบลเยียม สำหรับนัดเคสของนัดก็คือการแต่งงานกับชาวเบลเยียม นะคะ ก็คือว่าจะมีเงื่อนไขอยู่ ก็คือว่าเราอ่ะต้องอยู่ครบ ห้า ปี เราก็จะขอสัญชาติเบลเยียมได้ ทันที แล้วการขอสัญชาติเบลเยียมภายใน ห้า ปีเนี้ย ก็คือเขานับจากอะไร เขานับจากวันที่เราอ่ะเหยียบแผ่นดินนะ อืม หลายๆคนอย่างเมื่อวานเนี้ยที่นัดคุยกับเพื่อนอ่ะ เขาก็บอกว่า เฮ้ย แบบ ฉันได้บัตรประชาชนตอน สาม เดือนหลังจากที่มาอะไรอย่างเงี้ย หรืออะไรเงี้ย นัทก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วตอนที่นัทไปติดต่อที่ อ่า เขตที่นัทอยู่อ่ะ ก็คือจะถามเรื่องการขอสัญชาติอ่ะ เขานับจากวันที่เราอ่ะมาเหยียบ เหมือนแบบ immigration stamp passport ของเราว่าเหยียบวันไหน และเขาก็นับวันนั้นน่ะ เป็นวันที่หนึ่งจนถึงเราครบ ห้า ปี อย่างในเคสของนัทสมมุตินัทมาถึงเบลเยียมวันที่ สิบห้า มีนา นั่นก็คือจะเริ่มขอได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาครบ ห้า ปี แล้วก็คือการเป็นการยื่นเรื่องขอได้เลยอะค่ะ ตรงนั้นไม่ต้องกังวลว่าเออบัตรประชาชนหมดอายุหรือยังยังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นความเป็นเป็นเป็นความรู้ที่ เอ่อเจ้าหน้าที่เขาบอกนัดมาเนาะ อืม ก็คือเงื่อนไขจริงๆก็ก็ก็มีแค่นั้นเลย เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยต้องทำงานด้วยอะไรด้วยนะก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปติดต่อเราอยากได้ข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆอะค่ะให้ลองหาอ่านในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ในเขตสำนักงานเขตที่เราอยู่เขาจะแนะนำเราทุกอย่างเลยอย่างของนัทอะนัทก็ไม่ได้ถามใครเลยนะตอนที่นัทขอสัญชาติเบลเยียมก็คือว่าก็เปิด พยายามหาข้อมูลอ่านข้อมูลในเน็ตเอาเว็บไซต์อะไรเงี้ยแล้วก็ไปถามกับเจ้าหน้าที่คนที่เขาดูแลเรื่องการขอสัญชาติโดยตรงเราก็จะได้ข้อมูลที่แบบ ค่อนข้างเป๊ะอะไม่ใช่ค่อนข้างเป๊ะเขาได้ข้อมูลที่เป๊ะอะแล้วก็เขาก็จะจำเราได้ด้วย <laughs> อย่างก่อนที่นัทจะได้ไปขอสัญชาติเนี่ยไปติดต่อเขาประมาณ สองสาม ครั้งเจอหน้าเขาก็จะบอกอ๋อสัญชาติใช่ไหมอ๋อสัญชาติใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นเลยอะ ส่วนในเรื่องเงื่อนไขอะของการขอสัญชาติเนี่ย ถ้านัดไปเปิดลองเช็คในเน็ตดูอะก็จะมีแค่แบบอายุสิบแปดปีขึ้นไปอะไรเงี้ยแล้วก็เงื่อนไขในการขอมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะอย่างที่นัดเล่าว่าเออในประสบการณ์ของนัดในที่นัดน่ะมาด้วยวีซ่าตอนแรกที่นัดมาก็คือแต่งงานกับชาวเบลเยียมแล้วก็ขอวีซ่าเข้ามาในฐานะ family reunion ก็คือติดตามสามีเข้ามาอะไรเงี้ยเขาก็จะดูแค่ว่าเราอยู่ครบห้าปี เราก็จะมีสิทธิ์ยื่นเรื่องขอสัญชาติน่าจะใช้คำว่ายื่นเรื่องขอสัญชาติก็คือเราอยู่ครบห้าปีเราก็ขอได้เลย อันนี้เป็นเงื่อนไขนะคะในการที่เราจะขอสัญชาติคือเราต้องอยู่ให้ครบห้าปีก่อนอะอืม เรื่องถัดไป เรื่องของเดี๋ยวนะนัดจดไว้ <laughs> เอ่อเรื่องถัดไปก็คือเป็นเรื่องของเอกสาร เอกสารในการขอสัญชาติ อืมสำหรับคนที่แต่งงานกับชาวเบลเยียมเอกสารที่จะต้องใช้ในการขอสัญชาติจริงๆมีแค่สองอย่างแค่นั้นเองสองอย่างจริงๆก็คือใบเรียน Inburgering แล้วก็ใบเกิดต้องแปลใหม่ภายในหกเดือนแล้วอันนี้เดี๋ยวจะมาขยายความให้ฟัง เอกสาร Inburgering คืออะไรก็คือเอาเป็นว่าถ้าคนไทยที่อยู่ที่เบลเยียมอ่ะจะรู้อยู่แล้วเอกสาร Inburgering ก็จะรู้อยู่แล้วอันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่เบลเยียมเนาะแล้วก็เออเผื่อเปิดคลิปเข้ามาดูด้วยความอยากรู้ก็คือเวลาที่เราอะค่ะย้ายเข้ามาที่เบลเยียมอะ เบลเยียมเขาจะบังคับให้เราเรียนภาษา แล้วก็บังคับให้เราเรียนเป็นหลักสูตรในการปรับตัวในการใช้ชีวิตอยู่ที่เบลเยียมอะไรอย่างเงี้ยพอเราเรียนครบหลักสูตรทั้งสองใบทั้งสองหลักสูตรนี้แล้วอะเราก็จะได้เอกสารยืนยันว่าเราอะเออเรียนจบมาแล้วอะไรเงี้ยหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยว ให้ดูก็ประมาณนี้เลยก็จะเป็นแบบใบใบหนึ่งอะไรเงี้ยว่าเออเราเรียนภาษาเราเรียนอันนั้นมาแล้ว อันเนี้ยถ้าเราได้มาแล้วอ่ะเราเก็บไว้ดีๆนะถ้าสมมุติมี plan ว่าจะขอสัญชาติอะค่ะ ใช้อันนี้ใช้ แน่นอนอันที่หนึ่งแล้วก็อันที่สองเป็นใบเกิดค่ะใบเกิดต้องแปลใหม่ ภายในหกเดือน นัดเคยไปแบบติดต่อแล้วนะก็บอกว่าทำไมจะต้องแปลใหม่ด้วยอ่ะนัทก็ถามเขาว่าตอนที่เรามาตอนที่เรามาลงทะเบียนเหมือนย้ายย้ายมาอยู่ที่เบลเยียมตอนแรกๆอ่ะตอนที่เราลงทะเบียนอ่ะเราก็ใช้ใบเกิดแปลยื่นไปแล้วเขามีอยู่แล้วทำไมจะต้องแปลใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยยุ่งยากแล้วใบเกิดนั้นอ่ะต้องส่งไปแปลที่ไทยนะคะ คือทำแบบต้องรับรองกระทรวงการต่างประเทศที่ไทยรับรองสถานทูตเบลเยียมที่ไทย อืมแล้วก็ภายในระยะเวลาไม่เกินหกเดือนหลังจากที่ไม่เกินหกเดือนนับก่อนวันนับจากวันที่เรายื่นอ่ะก็คือต้องอยู่ภายในหกเดือนนั้น อันนี้นัทก็ไปถามเจ้าหน้าที่เขา <laughs> ด้วยความแบบว่าอยากรู้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าคือที่เบลเยียมอะค่ะเวลาเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรทางทะเบียนราษฎร์อะเขาจะจดลงที่ใบเกิดเพราะฉะนั้นอะสำหรับเบลเยียมอะก็คือ ข้อมูลทุกอย่างของเราอะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลใช่ไหมมันจะอยู่หลังใบเกิดของเรา แต่ที่ไทยอะมันไม่เหมือนกันไงใช่ป่ะที่ไทยก็คือแบบถ้าเราเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเราก็จะมีใบของเราใบเปลี่ยนชื่อใบเปลี่ยนนามสกุล นั่นก็เป็นเหตุผลว่ากฎหมายเขาก็เลยบอกว่าเออต้องเอาใบเกิดที่แปลใหม่เป็นภายในระยะเวลาหกเดือน เราก็จะใช้แค่สองใบนี้จริงๆ อันนี้ย้ำย้ำอีกครั้งนะนัดพูดในเคสว่าเราอะแต่งงานกับชาวเบลเยียมนะคะ เขาจะไม่นับเขาจะไม่คำนึงเขาจะไม่พูดถึงเรื่องของการทำงานเลยอย่างตอนที่นัดไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เขตเขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องการทำงานเขาไม่ได้ขอเอกสารเกี่ยวกับการทำงานของเราเลย อืมก็คือว่า จะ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 ใช้แค่สองใบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น optional ก็คือแบบเราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ก็คือการเขียน motivatie brief motivatie brief ก็คืออืม เหมือนเราเขียน ไปให้ศาลนะคะว่าเออเราอยากได้ ทำไมเราถึงอยากได้เออสัญชาติเบลเยียมอะไรเงี้ยก็คือแรงจูงใจของเราในการในการขอสัญชาติเบลเยียมอันเนี้ยจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้เขาไม่บังคับแต่ของนัทเองอะนัทเขียน <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเออเงื่อนไขในการขอสัญชาติมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็แค่อยู่ครบห้าปี ก็ขอได้เลย แล้วก็เอกสารก็คือมีแค่สองอย่างก็คือว่า ใบเกิดที่แปลใหม่กับ หลักฐานในการเรียน เอ่อ inburgering แต่ถ้าใครที่มาด้วยวีซ่าอย่างอื่นหรือการอย่างใดๆอ่ะก็ต้องแนะนำจริงๆว่าให้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะที่ที่เขตที่เราอยู่เขาจะรู้ว่าเราอ่ะจำเป็นต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เพราะอย่างของนัทก็อย่างที่บอกว่าถ้ามาด้วยถ้าเราแต่งงานกับชาวเบลเยียมเขาใช้แค่สองอย่างนี้จริงๆอือฮึ แล้วต่อไปขั้นตอนขั้นตอนในการขอสัญชาติ ก็คือ เหมือนอย่างที่นัทบอกพอเราได้เอกสารสองอย่างนี้แล้วอะเราก็จะไปยื่นขอสัญชาติในที่สำนักเขตที่เราอยู่ใช่ไหมคะเขาก็จะ รับเรื่องไว้ตอนนั้นก็คือรับเรื่องไว้แล้วเขาก็จะแบบเช็คเอกสารของเรา หลังจากที่เขาเช็คเอกสารของเราแล้วอ่ะเขาจะติดต่อกลับมาที่เราอีกทีนึงเพื่อให้เราไปจ่ายตังค่าธรรมเนียม คือไปครั้งแรกอะที่ยื่นเอกสารติดต่อที่สถานเอ่อที่สำนักงานเขตครั้งแรกเราจะไม่เสียค่าอะไรเลยเขาจะตรวจสอบเอกสารของเราก่อนอย่างของนัดก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันไม่นานค่ะเขาก็จะแบบอืมเขาแล้วแล้วเขาก็จะบอกว่าโอเคเอกสารครบเอกสารถูกต้องเราก็จะไปจ่ายเงินแต่นี้จ่ายเงินยังไงก็คือเป็นการโอนเงินเข้าที่กระทรวงการคลังนะคะไม่ได้ไปจ่ายที่เขตหรืออะไรทั้งสิ้นทำออนไลน์ได้เลยเจ้าหน้าที่เขาจะบอกรายละเอียดตรงนั้นอยู่แล้วไม่ต้องกังวล ค่ะตอนนั้นก็จะจ่ายค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยห้าสิบยูโร อืม ก็หลังจากที่ขั้นตอนนั้นแล้วอะค่ะ มันก็จะมีตำรวจมาเยี่ยมบ้าน ถามว่านานแค่ไหนอะไรยังไง อืม มันแล้วแต่จริงๆอันเนี้ยเวลาไม่ฟิกของนัดเองก็ไม่ไม่กี่วันตำรวจก็มาไม่ถึงอาทิตย์อย่างเงี้ยตำรวจก็มาเยี่ยมที่บ้าน อืม ถามว่าตำรวจมาเยี่ยมที่บ้านก็จะคล้ายๆกับตอนที่เราย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆก็คือมาดูว่าเฮ้ยเราอยู่จริงไหมเราใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการสัมภาษณ์ด้วย ตรงนี้ เขาถามว่าแต่ว่าตำรวจสัมภาษณ์อะไรอืม ก็เขาก็เหมือนชวนเราคุยไปเรื่อยๆคล้ายๆกับตอนที่เรามาย้ายเข้ามาอยู่แรกๆนั่นแหละค่ะแต่ถ้าถามว่าอืม ถ้าให้นัดนึกแล้วแบบเหมือนกับแบบว่าเขาถามอะไรตำรวจอาจจะมีใบมาด้วยนะตำรวจเขาก็จะมีใบมาด้วยเขาก็จะถามตามใบที่เขามีนั่นแหละแล้วเขาก็จะจดจดจดลงไปถ้าถามว่าคำถามอะไรที่แบบนัดเขาถามแล้วจดบ้างเขาก็จะมีแบบ เอ่ออย่างของนัดเขาก็จะถามเรื่องทั่วๆไปแล้วก็ถามแบบเออแล้วอยู่บ้านทำงานอดิเรกอะไรเงี้ยเขาก็จดนะแล้วก็ <laughs> จดด้วยงานอดิเรกอะไรเงี้ย <laughs> เออว่าเราชอบทำอะไร แล้วก็ถามอันนี้ตำรวจถามเรื่องงาน ถามว่าเราทำงานอะไร ทำที่ไหน บริษัทอะไรทำมากี่ปี แล้วก็รายได้เท่าไหร่ อะไรเงี้ย ต่อเดือนเท่าไหร่ อันเนี้ยเขาก็จดลงไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญเขาก็จะถามเหมือนกันว่า เออ ทำไมถึงอยากได้สัญชาติ อืม เราก็ต้อง เราก็จะหาเหตุผล อย่างของนัทเองอะ เล่าให้ฟังก็คือว่าของนัทเองก่อนหน้าเนี้ย ก็คือนัทเคยไปฝึกงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง แล้วพอฝึกงานจบแล้วอ่ะ บริษัทกำลังจะแบบ เอ้ย ก็จะ ก็จะ จะให้เรา ก็จะจ้างเราทำงานนั่นแหละ เพราะว่าฝึกงานเสร็จเขาก็จะเหมือนกับให้เราเซ็นสัญญาทำเข้าทำงาน แต่แล้วเราก็ต้องแห้ว เพราะว่าเหมือนกับแบบเราอะถือบัตรประชาชนที่มันเป็น F card อย่างเงี้ย เขาบอกว่าเนี่ยบัตรประชาชนตัวเนี้ยทำบริษัทมีปัญหามาเยอะแล้วอะไรเงี้ย อืม เขาก็เลยแบบว่า ไม่สามารถให้เราเซ็นสัญญาทำงานได้ นัทก็เลยเอาตรงจุดนั้นอะ เออ มาเป็นข้ออ้าง มาเป็นเหมือนแบบแรงจูงใจในการขอสัญชาติของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอาจริงอันเนี้ยขอแอบลอกเรื่องนิดนึงนะ ตอนที่แบบเหมือนเราถูกปฏิเสธว่า เออ เรา เราไม่ ไม่สามารถเซ็นสัญญาได้อะ โห ตอนนั้นแบบเหมือนโลกถล่มทลายมาก แบบ ร้องไห้แบบทั้งโกรธทั้งแค้นอะไรเงี้ย แต่ทุกวันเนี้ยรู้สึกว่า เฮ้ย ขอบคุณนะ ที่เจอเหตุการณ์นั้นอะ เหมือนตอนที่แบบเราขอสัญชาติอะ เราก็เอา เอาไอ้ตรงนั้นแหละมาเป็นข้ออ้างในการที่จะแบบเหมือนเราจะขอสัญชาติไปอะไรเงี้ย ได้เลย อืม เพราะฉะนั้นแบบบางครั้งอะค่ะ เวลาที่เราเจอเรื่องอะไรที่แบบเหมือนแบบฟ้าถล่มดินทลายตอนนั้นอะ บางทีอะมันอาจจะเป็นผลดีในอนาคตก็ได้นะ อันนี้นอกเรื่องเมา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 เฉยๆ โอเค กลับมาที่เรื่องของเราต่อ ถึงตรงไหนแล้วอะ <laughs> ถึง โอเค ตำรวจมาสัมภาษณ์ อืม หลังจากที่ตำรวจสัมภาษณ์เสร็จอะ ตำรวจเขาก็บอกกับนัทเลยนะว่า เฮ้ย เคส เคสนัทอะได้แน่นอน เพราะว่าตัวตำรวจเองอะ เขาก็ต้องเหมือนแบบมาสัมภาษณ์แล้วเขาก็ต้องแบบ ลงความคิดเห็นเหมือนกันว่า เออ เป็นยังไงเราสมควรได้ไหม เขาบอกว่าในเคสอย่างเงี้ย เขาให้ผ่าน เคสของนัทเขาให้ผ่าน นัทก็แบบ เอ้ย ก็แอบดีใจอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า โอเค รอประมาณสามเดือน อืม หลังจากที่ตำรวจน่ะมาเยี่ยมบ้านแล้วอ่ะ ให้รอประมาณสามเดือน เพราะว่าเรื่องอ่ะ ก็คือว่าตำรวจจะต้องทำความคิดเห็น ใส่ลงไป แล้วเขาก็จะต้องส่งเรื่องไปที่ศาล ซึ่งศาลก็จะใช้เวลาในการพิจารณาให้สัญชาติอะประมาณสามเดือน อืม ของนัทก็รอค่ะ ตอนหลังจากนั้นหน้าที่เดียวก็คือรอ ก็ ลุ้นไป ถามว่าตำรวจอะที่เขาพูดว่าเออของนัทอะได้แน่นอน เขาให้เหตุผลว่า เพราะว่าตอนที่เราสัมภาษณ์อะ เราก็นัทก็คุยเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์เนาะ แล้วเขาก็บอกว่า คือ ตอนที่เราอะไปยื่นเอกสารขอสัญชาติแล้วเราแล้วเจ้าหน้าที่ไม่ถามเรื่องงานอะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขถูกไหมคะแต่ถ้าเราทำงานเขาก็จะเหมือนเป็นผลดีว่าเออเราพยายามที่จะ เราเรียนรู้ปรับตัวเราพยายามที่จะแบบ ใช้ชีวิตอยู่ให้ได้ในในประเทศเบลเยียมก็เหมือนกับว่าถ้าสมมุติเราเลิกกับสามีแล้วเราก็สามารถดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย เขาก็ตรงนั้นก็อาจจะเป็นผลดีอันเนี้ยที่ตำรวจเขาคุยกับนัทนะแต่ว่า มันก็ไม่เสมอไปหรอกมันก็ แต่ส่วนใหญ่คนบางคนเขาไม่ทำงานเขาก็ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลสำหรับคนคนไทยที่แบบเฮ้ยมาถึงแล้วแบบสามีรวยสามีเลี้ยง <laughs> อันนี้สามีไม่เลี้ยงต้องทำงานเลี้ยงตัวเอง <laughs> โอเค ผ่าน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 ก็จริงๆขั้นตอนก็มีแค่นั้นเลย ของนัดอะนัดน่ะเขาบอกว่าตำรวจให้รอสามเดือนใช่ไหมของนัดรอไปประมาณห้าเดือนค่ะ ถามว่าทำไมตรงเนี้ยจะเล่าให้ฟังอันนี้ประสบการณ์ <laughs> ก็คือว่า เราก็นับนั่งนับวันรอเลยนะเฮ้ยตำรวจมาเยี่ยมบ้านวันไหนนับไปสามเดือนอะไรเงี้ยเราก็ปกติสำนักงานเขตเจ้าหน้าที่ที่เขตเขาจะโทรมาบอกเรา ผลอะไรเงี้ยเขาก็จะโทรมาบอกผลเราแต่บอกพอสามเดือนไปแล้วอะสามเดือนกว่าๆด้วยแหละเราก็แบบเฮ้ยเงียบจังเลยคือตอนแรกก็มีความหวังเพราะตำรวจให้ความหวังไว้ใช่ไหม บางคนนะเคยได้ยินมาบางคนแบบมันต้องมีไปขึ้นศาลอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยของเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยหรือหรือต้องไปขึ้นศาลเลยเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่นะก็มองว่าของนัทไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะไม่ไม่มีประวัติอะไร พอประมาณสามเดือนกว่าๆสามีก็เลยโทรกลับไปที่เขต ไปคุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าอ๋อเรื่องอ่ะมันกลับมาจากศาลเรียบร้อยแล้วแหละมันก็คือกลับมาภายในสามเดือนอ่ะตามที่ตำรวจบอกเป๊ะนั่นแหละ แต่เจ้าหน้าที่ที่เขตอ่ะเขาก็จะต้องทำดำเนินการลงทะเบียนอะไรของเขาไปต่างๆนานาอะไรอย่างนี้แล้วก็ เขาเขาเขาพูดอย่างนั้นนะคะอืมคือเขาก็แบบว่าเออให้รอไปก่อนเพราะว่าเอกสารมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ถึงคิวของนัดเอกสารของนัดมันมันเพิ่งกลับมาจากศาลอะไรเงี้ยก็ต้องทำของคนอื่นที่เขากลับมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นอืมสามีก็โทรไปตามอยู่ประมาณ สามรอบได้ แบบแล้วตอนนั้นก็คือแบบ เริ่มหงุดหงิดแล้วอะคือแบบเออก็รู้แล้วว่าได้อะไรเงี้ยแต่แบบเฮ้ยทำไมแบบรออีกรอหลังจากนั้นอีกประมาณสองเดือนอะไรเงี้ยจนสามีโทรไปรอบที่สามอะค่ะสามีบอกว่าเนี่ยมันจะครบหกเดือนแล้วนะอีกไม่กี่วันมันก็จะครบหกเดือนแล้วนะแล้ววิวบอกว่าเออดำเนินเรื่องแค่สามเดือนอะไรเงี้ย ก็คือวันครั้งสุดท้ายที่โทรไปวันถัดมาเขาก็โทรกลับมา <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าโอเคเรื่องของเราอะเรียบร้อยแล้วให้เราไปติดต่อที่สำนักงานเขตเพื่อขอ บัตรประชาชน หรือถ้าเราอยากจะขอพาสปอร์ตก็ให้ขอพาสปอร์ตไปด้วยพร้อมกันเลยทีเดียว ตอนนั้นก็จะเป็นขั้นตอนในการขอบัตรประชาชนขอพาสปอร์ตแล้วก็จะใช้รูปถ่าย แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมก็ประมาณนั้นนะคะ อืม จริงๆก็จบแล้วเรื่องขอสัญชาติเบลเยียม ถามว่า ยุ่งยากไหม ก็ไม่เชิงยุ่งยากเนาะ สำหรับนัดเองอะไรอย่างเงี้ย นัดก็ตอนที่นัดขอนัดก็ยอมรับว่านัดไม่ไม่ไม่ถามใครเลย เออแบบมันจะมีคนไทยที่เคยขอหรืออะไรอย่างเงี้ยนัดก็ตอนนั้นนัดก็ไม่ได้ถามใครเลย เราตั้งใจจะขอแล้วเราก็ ก็ ติดต่อเจ้าหน้าที่ คือบางทีอะนะก็จะมีแบบเหมือนเหมือนใน Facebook เขาก็จะมีกรุ๊ปกรุ๊ปคนไทย บางทีเราก็อ่านอ่านไปบ้าง แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า คือแต่ละคนอ่ะเขาก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป บางคนเจอนู่น บางคนเจอนี่ อะไรอย่างเงี้ย อืม มัน พอเราไปอ่านอะ นั้นมีความรู้สึก เฮ้ย มันก็ไขว้เขวอะ แล้วอีกอย่างนึงแบบ เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตที่นึงพูดอีกอย่างนึง ถ้าเราไปสำนักงานเขตอีกที่นึง เขาก็จะพูดอีกอย่างนึง อะไรเงี้ย นัทก็เลยมีความรู้สึกว่า เอาเป็นว่าเราไปคุยกับคนที่เขาจะทำให้เราเลยจะดีกว่า มันเป๊ะกว่าอะไรเงี้ย อืม เราจะได้ เราจะ เขา เขาก็จะรู้ดีเขา แล้วเราก็จะเดาถูกว่าเขาอะทำงานประมาณไหน เขาอยากได้แบบไหน เราทำให้เขาก็แค่นั้นแหละ <laughs> ในความคิดนั้นน่ะนะ อืม ก็ประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะ คลิปวันนี้ก็จบลงไปแล้ว ก็มาแชร์ประสบการณ์ในการขอสัญชาติเบลเยียมเนาะ เผื่อเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่คนไทยในเบลเยียมที่ผ่านมาเจอคลิปนี้อะไรอย่างงี้ ก็จะได้แบบเออฟังไว้เป็นแนวทางอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะกังวลเวลาที่ตำรวจมาสัมภาษณ์ ส่วนใหญ่ก็กังวลกันก็จะชอบถาม น่าจะเจอคำถามเนี้ยบ่อยว่า เอ้ย เขาตำรวจเขาถามอะไรบ้างอะไรเงี้ย อย่างน้อยก็ ฟังไว้แล้วก็เตรียมตอบคำถามไว้ก็ได้อะไรเงี้ย อืม ก็ดีกว่าเนอะ จะได้เตรียมตัวอะไรเงี้ย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ได้ผ่านมาดูนะคะ ต้องขอขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบ วันนี้นัตตี้รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นัตตี้ด้วย แล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะ ฝากคอมเมนต์กันไว้ได้ ชอบไหมที่นัตตี้มาคุยกันแบบนี้อะไรเงี้ย ก็รบกวนคอมเมนต์ฝากความคิดเห็นกันไว้ สำหรับวันนี้นัตตี้ก็ต้องลาไปแล้ว ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ แล้วก็มีความสุขกันทุกๆคน บ๊ายบาย